สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพยิ่ง คลิปนี้ก็จะว่าด้วยเรื่องของสี่ลัคนาราศี ที่มีราศีพิจิกราศีธนู ราศีมังกรและราศีกุม สาเหตุคือมันเป็นช่วงหนึ่งของกลางปีกลางปีเนี้ย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยได้มีราหูเดินทางกลับบ้านที่ราศีกุมกลับบ้านที่ราศีกุมวันที่ห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเวลา เก้า เก้าโมงเช้า สี่สิบสี่ นาทีเขากลับมาพอถึงบ้านเจอดาวเสาร์คู่มิตรอยู่ในบ้านตัวเองก็ไม่ได้ว่าอะไรนะก็พวกกันคู่มิตรกันก็เลยถามดาวเสาร์ว่ามาอยู่บ้านฉันนานแล้วหรือดาวเสาร์ก็ตอบว่ามาอยู่บ้านเธอสองปีกว่าแล้ว สองปีกว่าแล้วนะจะไปต่อแล้วละในวันที่สิบเก้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเวลาตีหนึ่งสี่สิบหกนาทีเนี่ยราหูตอบว่าเออก็ยังก็ยังดีนะยังได้อยู่กอดกันสักพักหนึ่งสิบห้าวันฉันก็คิดถึงเธอฉันคงอยู่บ้านฉันปีนี้ก็นานหน่อยเพิ่งเข้าบ้านมาเนี่ยก็อยู่นานหน่อยดาวเสาร์ก็ดีๆอยู่ด้วยกันสักสิบห้าวันเอ่อการอยู่ด้วยกันทั้งดาวเสาร์และราหูเนี่ยทำให้ชาวราศีต่างๆที่สี่ราศีที่ยกขึ้นมาเนี่ยมีราศีพิจิกเจ้าบ้านคือดาวอังคารไปเที่ยวอยู่ราศีกรกฎดาวพฤหัสจะย้ายไป ราศีมิถุนวันที่สิบสามพฤษภาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาแปดนาทีเนี่ยเป็นภพมรณะของราศีพิจิก แต่ไม่ได้เสียนะได้เป็นอุจจาวิราชคือมันก็เหนื่อยหน่อยสักพักหนึ่งเหนื่อยสักพัก ก็มีการเดินทางมีโชค มีหลายทางโชคหลายทางที่เกี่ยวกับ ญาติพี่น้องที่ดินอสังหา หลายๆอย่างอ่ะสิบห้าวันนะภายในสิบห้าวันคือห้าพฤษภาคมถึงสิบเก้าพฤษภาคมเนี่ยซึ่งก็แล้วแต่ดวงกำเนิดในพื้นดวงของท่านอ่าก็ลองดูนะอ่า ราศีที่สองก็คือราศีธนูที่บอกไว้เมื่อกี้ ราศีธนูก็เป็นดาวเจ้าบ้านที่ของราศีธนูอยู่ก็คือดาวพฤหัสดาวพฤหัสเล็งลัคนาบ้านตัวเองด้วยเพราะเขาจรไปหลายปีแล้วก็จะกลับบ้านตัวเองเอ่อก็เล็งบ้านตัวเองก็วันที่สิบสามพฤษภาคมที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยที่พบคู่ครองของราศี มิถุนเป็นคบคู่ครองของรา ศีธนูเป็นเป็นคู่ครองได้เงินทางการเงินดีในครอบครัว เงินดีพี่น้องเพื่อนฝูงให้ความช่วยเหลือเงินทองผ่านมือชาวอังคารพบเจ้าเรือนวินาศของส่วนดาวอังคารนะเจ้าเรือนวินาศของราศีธนูเนี่ยไปอยู่ภพมรณะวินาศมรณะไปแล้วไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรแล้วเสาร์ก็ยังอยู่กับราหูสิบห้าวันช่วงนี้แหละเอาอะไรก็เอาเลยแน่ไม่แน่เล่นหวยเนาะเดี๋ยวเราจะเสียแล้วแต่พื้นดวงของท่านจะยังไงก็จะเล่นหวยหรือไม่เล่นหวยก็อันนี้ไม่ไม่ยุ่งด้วยอ่ะมา ราศีมังกรราศีมังกรที่บอกไว้ดาวเจ้าบ้านคือดาวเสาร์จรอยู่ที่ราศีกุมตอนเนี้ยดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าบ้านจรราศีกุมเขาบอกว่าสองปีกว่าแล้วก็จะย้ายไปแล้วที่ราศีมีนเนี่ยเขาบอกกับราหูไปว่าจะย้ายแล้วตอนนี้เขากอดกันอยู่สิบห้าวันของวันที่ห้าพฤษภาเนี่ย วันที่สิบเก้าพฤษภาคมเวลาตีสองสิบสี่นาทีเนี่ยดาวเสาร์จะย้ายออกนะจะไปอยู่ที่ราศีมีนละอ่าการเงินจะทำไงดีล่ะโอ้มันดีนะ ราศีมังกรเนี่ยดีฟเขาหมดเลยนะช่วงเนี่ยมันการเงินด้วยเข้าไปอยู่ราศีกุมพวกกันด้วยโอ้ยตรงนี้ก็พอแล้วไม่ต้อง อะไรแล้วดีขนาดไหนตรงนี้เออก็ไม่แนะเรื่องหวยอีกแล้วแล้วแต่ท่านเออเอาผ่านเลยอันนี้ดีเข้าราศีกุมนะ ราศีกุมดาวเจ้าเรือนคือราหูราศีกุมดาวเจ้าเรือนดาวเจ้าบ้านน่ะคือราหู กลับมาแล้ววันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยโอ้ตอนนี้อยู่กับดาวเสาร์แล้วนอนกอดกันอยู่สิบห้าวันเข้ามาอยู่ที่ราศีกุมโอ้ก็ดีเลยบ้านของราหู แต่ว่าดาวเสาร์เข้ามาจากเรือนวินาศนะเป็นบ้านวินาศของราหูถึงแม้ จะมีเรื่องละหองละแหงยังไงก็เพื่อนกัน เออ ก็ไม่โหดนะไม่มีเรื่องอะไรจะต้องทะเลาะกันมากกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนิดหน่อยไม่เป็นธรรมดา มาอยู่เรือนการเงินของราศีกุมซะด้วย ทำให้เงินเงินทองทองอ่ะเดี๋ยวได้เดี๋ยวหมดเดี๋ยวได้เดี๋ยวหมดแล้วดาวศุกร์จะช่วยเหลืออะไรก็ไม่ได้ถึงเป็นมหาอุด ก็อืดมหาอุดอืดมากดาวศุกร์เนี่ยจะช่วยเหลือราศีกุมคือ ดาวราหูเนี่ยที่ดาวเสาร์จรไปอยู่เนี่ยจะได้มากได้ไม่ยังไงแต่ก็ยังได้ถือว่าได้จะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันมั่งก็เรื่องเงินก็ได้ มันก็มีเรื่องเงินและเรื่องอื่นๆก็ยังดีเพราะดาวเสาร์เป็นคู่มิตร จะอยู่ในเรือนที่ไม่ไม่ซบกันมั่งเอาละแค่นี้เอาเอาแค่นี้ก่อนอาสวัสดี